หน่วยนี้นะครับเป็นการ สอนการใช้งาน สอนการใช้คำสั่งใน PLC OMRON นะครับ PLC OMRON ผมจะใช้ตัว CX Programmer ในประกอบในการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อให้เห็นว่าการเขียนโปรแกรมนั้น เขียนลักษณะไหนนะครับ แล้ว อาจจะใช้ CX Designer มาทดสอบการทำงาน โปรแกรมนี้คือ CX Designer นะครับ เอามาสร้างหลอด สร้างสวิตช์อะไรต่างๆ เพื่อประกอบการทำงานให้เห็นรูปแบบการทำงานของคำสั่งที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับ การสอนใช้งาน CX Programmer จะอยู่หน่วยหน้า การสอนใช้งาน CX Designer จะอยู่หน่วยต่อไปนะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมมาก็ตั้งค่าก็คือเปิดมาแล้วก็ไฟล์แล้วก็ new นะครับ ตั้งค่า ให้เรียบร้อย ก็ตามลักษณะตัวนี้นะครับ ผม ใช้ PLC เป็นรุ่น CP1H นะครับ CP1L ก็ได้ นะครับ ก็ตั้งค่าให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ เครื่องมืออยู่ตรงนี้ เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ <coughs> ลองนะครับคำสั่งนี่คำสั่งนี้คือคำสั่ง set แล้วก็ reset set แล้วก็ reset จะเป็นคำสั่งที่สั่งให้ output ทำงานค้างสภาวะ ในการเขียนโปรแกรมแบบ sequence หรือแบบต่อเนื่อง เป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยมากนะครับ ผมยกตัวอย่าง อย่างเช่น ผมมีสวิตช์อยู่1ตัว หมายเลข 00 นี่นะครับ แล้วจะไปสั่งให้ไฟ หรือหลอดไฟหรือ output ติดนะครับ หรือทำงาน ก็มาคลิกตรงนี้ครับ new PLC instruction หรือกด I ก็ได้ กด I ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ พิมพ์คำว่า set แล้วก็วรรค พิมพ์คำว่า set แล้วก็วรรค แล้วก็ตามด้วยหมายเลข output ตัวที่เราต้องการจะสั่งงาน แล้วก็ โอเคหรือ enter enter ได้เลยนะครับ ถ้าคำสั่งลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ หมายเลข0หรือกด input 0นะครับ output 100.00 จะทำงานค้างสภาวะ ถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าคือกดสวิตช์0แล้วปล่อยมือ หลอดไฟ 100.00 จะติดค้างสภาวะ ถ้าต้องการให้หยุดนะครับ ให้หยุดทำงาน ก็สามารถเขียนสวิตช์เพิ่มอีก1ตัว ในที่นี้ผมเขียนสวิตช์หมายเลข1นะครับ แล้วก็มาเขียนคำสั่ง reset ก็ไปคลิกที่เดิมครับ ตัวนี้นะครับ new PLC instruction ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นกล่องบรรจุคำสั่งต่างๆไว้ คลิก แล้วก็มาคลิกต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกบน cursor นี้ Reset จะพิมพ์คำว่า จะพิมพ์แค่ rset นะครับไม่มี re นะครับ จะเป็น r แล้วก็ set หรือ rset นั่นเอง แล้วก็วรรคตัวที่ต้องการจะให้หยุดทำงาน ในที่นี้ก็คือเราต้องการให้ 100.00 หยุดทำงานนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวไปทดสอบไปเขียนรูปสวิตช์แล้วก็ไปเขียนรูปหลอดไฟใน CX Designer ตรงนี้ผมเปิดมาผมตั้งค่า New Project ไว้แล้วนะครับสวิตช์การเขียนสวิตช์ก็ไปคลิกนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายที่ PB เมาส์ซ้ายตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ คลิกที่ PB คลิกเมาส์ซ้าย คลิกแล้วก็ปล่อยเลยครับ แล้วก็มาคลิกเมาส์ซ้ายค้างลาก คลิกเมาส์ซ้ายค้างที่หน้าจอแล้วก็ลาก ลากแบบนี้ ก็จะได้สวิตช์ออกมานะครับ ในวงจรนี้เรามีสวิตช์อยู่ 2 ตัวคือ 00 กับ 01 เรามี output อยู่ 1 ตัวก็คือ 100.00 เราสร้างสวิตช์เพิ่มมาอีก 1 ตัว โดยการกด Copy เลยครับ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้าง ลากมา แล้วมาตั้งค่า สวิตช์ตัวแรกให้เป็น 00 ก็ ตรงนี้เป็น 00 อยู่แล้วนะครับ address 00 อยู่แล้ว สวิตช์อีกตัวหนึ่งเป็น 01 ก็มาแก้ตรง serial ตรงนี้ให้เป็น 01 ในสวิตช์ต่อไปสร้างหลอดไฟ หรือ output คลิกที่ B ครับ คลิกเมาส์ซ้ายที่ B B หรือ bit lamp คลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ปล่อย คลิก1ทีแค่นั้นเอง แล้วก็มาคลิกเมาส์ซ้ายค้างบนพื้นที่เขียนโปรแกรมตรงนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลาก แล้วก็ปล่อยเมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการ ตัวนี้ต้องพิมพ์เป็นหมายเลข 100.00 ทำไมต้องพิมพ์เป็น 100.00 ก็เพื่อให้ตรงกับ output ที่เราต้องการ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบการทำงานไปที่ Tool แล้วก็ Test ตอบเลือก Yes All แล้วก็ในแท็บที่ 2 ตัวนี้นะครับ คลิกเลือก Connect to CX Simulator นะครับ คลิกเลือก CX Simulator เพื่อเชื่อมต่อกับ CX Programmer เมื่อกี้แล้วก็ Start แล้วก็รอนะครับ
Mrs. Blackwood, how do you respond to concerns about your Acquisition strategy
อาจจะช้านิดนึงระหว่างรอประมวลผลนะครับ
Stars.
ถ้าคอมพิวเตอร์ที่ มีแรมเยอะๆ ก็จะทำงานประมวลผลเร็วขึ้น เนื่องจากคอมผม มันเก่าแล้วก็มันเปิดหลายโปรแกรมนะครับ เปิดบันทึกหน้าจอไว้ด้วยก็เลยจะอาจจะช้านิดนึง ก็ได้มาแล้วตรงนี้นะครับ ในตรงนี้มา ก็จะทดสอบการทำงานนะครับ กดสวิตช์ตัวซ้ายนะครับ กด0แล้วก็ปล่อยมือเห็นไหมครับ สวิตช์ตัวนี้output ตัวนี้ทำงานแล้ว กด 1 จะหยุดทำงาน นะครับ ทดลองกดแล้วก็ มาดูที่ CX นะครับ ตัวนี้ 100.00 จะทำงาน นะครับ นี่คือรูปแบบการทำงานของคำสั่ง set แล้วก็ reset โดยเขียนใน CX Programmer แล้วก็มาทดสอบใน CX Designer ถ้าจะมีการแก้ไขโปรแกรมก็ ปิด นะครับ ปิดตัว test ตัวนี้ไปก่อน ถ้าจะมีการแก้ไขโปรแกรมนะครับ ก็มานี่ก่อนนะครับ Simulation Work Online Simulator ออกจากโหมดจำลองการทำงานก่อน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการกด0แล้วให้ มี output มากกว่า 1 ตัวนะทำงานนะครับ สมมุติว่าเรามีหลอดไฟอยู่ 3 หลอด จะให้ติด 3 หลอดเลยก็ทำได้ หรือให้ติด 2 หลอดดับ 1 หลอดก็ได้ ก็คำสั่ง set นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วมาคลิกตรงนี้ได้เลย มาคลิกตรงด้านล่างคำสั่งตัวนี้ นะครับ ผมพิมพ์คำว่า set วรรค 100.01 เห็นไหมครับ เขาจะต่อให้เลย เขาจะต่อให้เลย อีกตัวหนึ่งผมเอาเป็น reset แล้วกัน คลิก แล้วก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง cursor ตรงนี้ rset วรรค 100.02 จะต่อให้เลยนะครับ พิมพ์แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการใช้การคำสั่งตัวนี้ เราต้องการให้ output ตัวไหนทำงาน เราก็เซตหมายเลขนั้นเลย ตัวอื่นถ้าไม่ต้องการให้ทำงาน สั่งให้หยุดด้วย สั่งหยุดก็คือ reset นะครับ สวิตช์ตัวต่อไปสมมุติเราต้องการสั่งให้ตัวไหนทำงาน เราก็ เซตตัวนั้นนะครับ หรือต้องการให้หยุดการทำงาน ก็ reset ทั้งหมดเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือรูปแบบของคำสั่ง set แล้วก็ reset